อืม จริงสิ ฉันลืมถามเรื่องหนึ่ง เฮ้ย วันนี้นายทำงานใหม่วันแรก นายรู้สึกยังไงบ้าง อืม ก็มันก็ดี มันก็มีชีวิตชีวานะ และเงินเดือนก็สูงค่อนข้างดีเลยล่ะ ก๊อกก๊อก เอ๊ะ มีแขกมาเยี่ยม เออ ผมขอเลิกคุยก่อนนะครับ เฮ้ ไม่เจอกันนานเลยนะ หลินเชอ ฉันน่ะกำลังจะออกไปซื้อน้ำโค้ก เพราะเห็นนายกลับมา ฉันน่ะอยากจะถามนายว่าที่เนี่ยมีไหม เพื่อที่จะได้ไม่ต้องลงไปชั้นล่าง อืม มีสิครับพี่ เดี๋ยวผมอ่ะเอามาให้ก็ได้ครับพี่ อืม อืม อร่อยจัง เฮ้ย แม้ว่าเครื่องดื่มชนิดนี้จะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพนัก แต่การได้จิบเป็นครั้งคราวก็รู้สึกดีจริงๆเลยนะ แต่ฉันก็กลัวว่าฉันจะอ้วนขึ้นนะเนี่ย อืม พี่ครับ แต่ผมว่าหลังจากการจิบครั้งแรกไปแล้ว หลังจากนั้นอ่ะ ก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นแล้วนะครับพี่ พี่ว่าไหม ก็นั่นสินะ อืม แล้วนายอ่ะรู้สึกยังไงบ้าง ที่ไปทำงานที่ใหญ่ขึ้น นายคงจะไม่ได้สร้างปัญหาให้จือหานหรอกใช่ไหม อืม ไม่ครับพี่ ผมก็รู้สึกปกตินะพี่ โอเคเลยพี่ อืม ในเมื่อฉันน่ะเป็นคนแนะนำนายให้ไปทำงานที่นั่น นายก็ต้องทำตัวดีๆ เข้าใจไหม นายอ่ะทำอะไรก็ต้องตั้งใจทำหน่อยนะ ไม่งั้นน่ะจะเสียคนอย่างฉันไปนะ รู้ไหม อืม โอ้ย เช้าวันรุ่งขึ้น เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย เอ๊ะ พี่ครับ พี่ซุนครับ ทำไมพี่ถึงอยู่ที่นี่ล่ะครับ อืม นี่นายตื่นหรือยังเนี่ย ยังคงอยู่ในหัวของนายสินะ ฉันน่ะเพิ่งมาถึงที่นี่ในตอนเช้า ไม่เห็นหรอว่าฉันน่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปแล้ว นายอ่ะรีบทำความสะอาดได้แล้ว เก็บของด้วยนะ แล้วก็ออกไปวิ่งกับฉันได้แล้ว เออ พี่ซุนครับ ผมอ่ะต้องไปทำงานที่บ้านของเพื่อนพี่นะครับ พี่ลืมไปแล้วหรอ อืม เฮ้ย ก็ได้ก็ได้ โอเค หืม เมื่อวานเธออะได้ไปโรงภาพยนตร์ที่เซ็นทรัลหรือเปล่า อืม ใช่ ฉันไปแน่นอน อืม เจ้าสื่อหมานน่ะ สวยมากๆเลยนะ ถ้าฉันสวยได้ขนาดนั้นล่ะก็ มันก็คงจะดีนะ ว่าไหมเธอ อืม มันก็จริงนะ แต่เมื่อวานน่ะ มีเพลงเพราะๆเพลงหนึ่ง แต่น่าเสียดายนะที่ฉันน่ะไปสาย แต่หลังจากนั้นก็ไม่รู้เลยว่าเพลงนี้ชื่อว่าอะไร น่าเสียดายมาก อืม ไม่ต้องเสียดายก็ได้ ฉันน่ะได้ยินว่าเพลงนั้นเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์หนังด้วยนะ รออีกสองวันเราไปดูหนังด้วยกันก็รู้แล้ว นี่นายทำไมนายถึงได้มาช้าขนาดนี้เนี่ย เอิมยังเช้าอยู่เลยนะครับ ยังไม่ถึงเก้าโมงด้วยนะครับ นี่นายจะบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาอย่างนั้นหรอ นายไม่รู้หรอว่าวันนี้จือหานจะออกไปข้างนอก เฮ้ย อืม หลินเชอร์ มาช่วยฉันเก็บของหน่อย โอเค ฉันจะรีบขึ้นไปนะ อืม คือว่าวันนี้ฉันน่ะจะไปห่างโจเพื่อแถลงข่าว แล้วตอนเย็นฉันน่ะต้องไปดูคอนเสิร์ตอีกด้วย นายจะอยู่ที่นี่หรือว่าตามฉันไปล่ะ อืม ถ้านายไม่อยากไปก็ไม่เป็นไรนะ อืม ฉันจะไปกับเธอ ไปด้วยกันเถอะนะ อืม เยี่ยมเลย งั้นนายก็ช่วยฉันเอาของพวกนี้ไปขึ้นรถนะ อืม เฮ้ย โอ้ผู้กำกับโชว์เยี่ยมไปเลย ตอนนี้จือหานก็อยู่ที่นี่ ทำไมท่านถึงไม่บอกข่าวดีข่าวนี้กับจือหานด้วยตนเองล่ะคะ อ่ะ โอเค โอเคค่ะ ท่านงั้นไว้ค่อยคุยกันนะคะ อืมผู้กำกับเจ้าอ่ะโทรมา บอกว่าบ็อกออฟฟิศของภาพยนตร์ของเขาอ่ะทะลุสิบห้าล้านแล้วในวันแรก ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆ ผู้อำนวยการเจ้าอ่ะจึงขอให้ฉันอ่ะบอกข่าวดีแก่เธอ ฉันแค่บอกว่าจะให้โทรศัพท์กับเธอ ฉันขอให้ผู้อำนวยการเจ้าอ่ะคุยกับเธอ แต่ฉันก็ไม่ได้คาดหวังนะ ให้เขาอ่ะบอกว่าเขาอ่ะมีเรื่องสำคัญที่ต้องโทรไป แล้วเขาก็วางสายไปเลย เอ๊ะ นี่มันเรื่องจริงเหรอครับ?